สวัสดีครับสมาชิก ทุกท่าน วันนี้พ่อใหญ่มหาก็ มาตาม คอมเมนต์ของเพื่อนสมาชิก นะครับ ไปอ่านเจอที่ท่านคอมเมนต์มา ให้พ่อใหญ่มหา บอกหน่อยนะ คลิปก่อนหน้านี้จัดทำในช่วงเทศกาลวันหยุดสงกรานต์นะครับ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นี่วันมหาสงกรานต์ รดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ขอพรผู้หลักผู้ใหญ่ผู้สูงวัยผู้มีพรรษาการ ในวันที่สิบสี่คือวันนี้วันครอบครัววันผู้สูงอายุนะครับ พ่อใหญ่มหาก็ได้ พูดแล้วก็ได้บอกว่าวัน สงกรานต์เนี่ยน้อยคนที่จะดูพระสมเด็จใช่ไหมครับเพราะว่าส่วนมากก็ เล่นสงกรานต์กันดื่มจินรดน้ำดำหัวเที่ยว เยี่ยมเพื่อนสมาชิกในหมู่บ้านในตำบลไม่ได้เจอกันนานนานๆมาเจอกันที ในช่วงเทศกาลวันหยุดนะ น้อยคนที่จะมาดูคลิปพระสมเด็จเนี่ยนะถ้าดู ก็แสดงว่าชอบนะเรียกว่าแฟนพันธุ์แท้ พระสมเด็จศึกษาส่องสัมผัสรูปคำอยู่เนืองนิดนะ แม้กระทั่งวันหยุดมหาสงกรานต์นี่ก็ไม่ได้หยุดเล่นน้ำหรือเล่นไปด้วยกินดื่มไปด้วยแต่ก็ดูเนี่ยก็ถือว่าท่านเป็นแฟนพันธุ์แท้ก็ชอบนะ นะชอบสายไหนแบบไหนก็ว่ากันไปตามจริตของแต่ละคนนะ พ่อใหญ่มหาก็ชอบแบบนี้นะ อนุรักษ์อนุน้อยอนุแปลว่าตามแปลว่าน้อยอนุภรรยา <laughs> ภรรยาน้อยนะ อนุแปลว่าน้อยแปลว่าตามนะแปลว่าตาม หรือว่าแปลว่าทีหลังก็ได้อนุมาทีหลังอนุน้อยภายหลังตามแปลว่าน้อยก็ได้แปลว่าตามแปลว่าหลังก็ได้นะ รักรักตัวนี้คือรักษา อนุรักษ์ รักธรรมชาติ รักก็คือ ครอบครองศึกษาสะสมแลกเปลี่ยนคุ้มครองนะถ้ารักตัวนี้นะ นั่นแหละพวกเราอาจจะอยู่ในกลุ่มไหนก็ ก็แล้วแต่ถ้าหากว่าเรามีความชอบในสิ่งเดียวกันเนี่ยแม้เป็นวันหยุดมหาสงกรานต์เนี่ย ก็ยังดูพระสมเด็จส่องพระสมเด็จได้ ถูกต้องไหมครับ <laughs> นะ อย่างวันนี้เพื่อนสมาชิกถามมาเออบอกช่างหลวงไปแล้วเนี่ย หลวง จิตหลวงวิจิตหลวงวิจารณ์เนี่ย เราก็ดูไปแล้วก็ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆก็จะมาในช่วงของยุคยุคยุคกลางกับยุคปลายนะ มาในยุคกลางกับยุคปลายแต่ว่ายุคต้นๆเนี่ยของชาวบ้าน เพื่อนสมาชิกก็ถามมาว่าอยากจะดูยุคยุคต้นๆน่ะเป็นยังไง ด้วยความเคารพนะครับได้ การศึกษาด้วย ข้อที่พ่อใหญ่มหาได้ศึกษา พอจะสะสมแล้วก็มีอยู่แค่สององค์นี่พอจะเป็นต้นครูต้นแบบเป็นอาจารย์ใหญ่ให้ศึกษาหรือว่าครูอาจารย์ท่านใดมีพิมพ์ไหนทรงไหนรูปแบบใดก็ก็ลองแลกเปลี่ยนประสบการณ์ดูนะครับ แต่พ่อใหญ่มหาก็ก็มีแค่นี้แหละครับสององค์นี้ที่ ให้ครูบาอาจารย์ให้ผู้หลักผู้ใหญ่ให้คนในแวดวงที่พ่อใหญ่มหารู้จักสัมผัสพูดคุย มาแล้วจึงได้ สรุปเป็นของยุคชาวบ้านนะเพื่อนสมาชิกลองดูห้าองค์นี้นะ ถ้าท่านใดศึกษามาบ้างแล้วก็คงจะรู้แล้วแหละว่าองค์ไหนเป็นของช่างหลวงองค์ไหนเป็นของชาวบ้านนะ ยกตัวอย่างง่ายๆนะเพื่อนสมาชิกเอ่อ ถ้าเราเห็นรูปทรงนี้นะ พ่อใหญ่มหาขออ้างอิงแต่ว่าก็เคยยกตัวอย่างนะถ้าหากว่าเรา ขออนุญาตที่เอ่ยชื่อท่านนะเพราะว่ามหาพ่อใหญ่มหาเคยเคยไปอบรมกับท่านนะ เมื่อเมื่อสิบกว่าปีก่อนนะนะ พ่อใหญ่มหาเองก็เสีย เสียไป สามพัน บาท คอร์สนั้น สามพัน บาท ทุกทุกคนก็ประมาณนี้แหละครับเสียเท่ากันแต่ว่าท่านโอ้เต็มวันเลยนะ ตั้งแต่ แปดโมงจนไปถึงเกือบหนึ่งทุ่มอันนี้จริงเนี่ยสี่โมงสามโมงครึ่งสี่โมงก็หยุดแล้วแต่ว่าท่านอาจารย์ท่านก็ยังแบบนั่งที่โซฟาให้พวกเราใครมีเป็นจภาคีใครมีพระสมเด็จเนื้อดินเอาไปให้ท่านดูได้นะ ขออนุญาตที่เอ่ยชื่อท่านนะครับท่านท่านอาจารย์รังสรรค์ต่อสุวรรณนะท่านมาอบรม ที่วัดไตรมิตรเมื่อโอ้สิบกว่าปีก่อนนะสิบสอง สิบสามปีแล้วนะครับตั้งแต่ปีห้าเก้ามั้งที่พระมหาถ้าพระมหาจะไม่ไม่ไม่ผิดนะ นานนานนานมากนะนาน นานมากนะครับ ช่วงวันที่หนึ่งที่สองที่สามพฤศจิกายนนะ ที่วัดไตรมิตรศาลาหลวงพ่อทองคำชั้นล่างอะนะ นานแล้วนะครับ แล้วก็ท่านก็ให้ความรู้มากมายนะก็เป็นหนึ่งในครูบาอาจารย์ที่พ่อใหญ่มหาเนี่ยเข้าไปสัมผัสแล้วก็เรียนรู้จากจากท่านนะ แล้วก็ หลังจากอบรมเสร็จนะท่านก็ เป็นเจ้าภาคีนะท่านก็มาให้ดูแล้วก็สอนนอกเวลา ขนาดหมดเวลาจะกลับบ้านคนยังต่อคิวยาวเป็นแถวนะเพื่อที่จะท่านดูพระสมเด็จถอดจากคอมาให้ท่านดูเลยนะอย่างองค์เนี้ยเพื่อนๆองค์นี้นะที่เรามาทั้งหมดนี้ก็ อ้างอิงว่าถ้าเพื่อนสมาชิกมีเวลาก็ลอง search หาดูนะ สมเด็จวัดระฆังของอาจารย์รังสรรค์ต่อสุวรรณนะพิมพ์นี้นะ อาจจะมีมีหลายพิมพ์แต่ว่า ถ้าท่านคนไหนมี มีโอกาสหรือว่ามีบุญวาสนากดเข้าไปเจอเลยก็จะขึ้นองค์นี้นะ <laughs> พ่อใหญ่มหาก็ไม่ได้คือคือก๊อปมาไว้ดูแต่ว่าอาจจะส่งมาให้ท่านดูในในในคลิปนี้ไม่ได้นะ เนี่ยเพื่อนๆดู เพราะว่าพ่อใหญ่มหาก็ใช้วิธีเอามือถือธรรมดาในทำคลิปนะ <laughs> ถ่ายทำคลิปอัดแล้วก็อัปโหลดลง YouTube ไม่ไม่ได้มีเครื่องมือแบบพิสดารหรือว่าไฮเทคประการใดนะ ให้ท่านดูแบบ ใจรักนะ คือองค์นี้ นะเป็นเป็นยุคแรกยุคชาวบ้านเลยนะเพื่อนสมาชิกสององค์นี้นะ ส่วนองค์นี้พ่อใหญ่มาให้ให้ดูไปแล้วนะของหลวง หลวงวิจารณ์เนี่ยหลวงวิจารณ์นะเนี่ย หลวงวิจารณ์นะดูพระพักตร์เขาดูรูปทรงเขา ดูผิวพรรณดูวรรณะเขานะ เนี่ยเส้นมาครับพิมพ์ ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะแล้วก็มาองค์หลวงสิทธิ์ พระพักตร์เป็นผลมะตูมนะองค์หลวงสิทธิ์เนี่ยเห็นไหมครับ ซุ้มระฆังก็จะอวบใหญ่ แล้วมาองค์หลวงวิจิตรเห็นไหม หลวงวิจิตรนฤมลเห็นไหมครับเพื่อนๆหลวงวิจิตรเขานี่ฐานก็จะต่างกันแต่ละฐานเห็นไหมครับเพื่อนๆพระพักตร์เขาก็จะมีรูปร่างแตกต่างกันไป โดยเฉพาะหลวงหลวงหลวงวิจิตรเนี่ยเห็นไหมครับ ซอกรักแร้ก็จะเฉียงขึ้นไปเห็นไหมเนี่ยขอบล่างฟันหนูนะเนี่ยเห็นไหมฟันหนู ฟันหนูมีทั้งสองพิมพ์นะพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์พระประธานนะ อันนี้เป็นเป็นพิมพ์ใหญ่นะพิมพ์พระประธานอีกอย่างหนึ่งนะ สมัยก่อนก็จะเรียกว่าพิมพ์ใหญ่หรือพิมพ์พระประธานอันเดียวกันแต่ว่ามาในยุคนี้พ่อใหญ่มหาก็ก็ยังงงๆอยู่ว่าเขาแยกแยกทำไมมันแตกต่างยังไง <laughs> พิมพ์ใหญ่ก็คือพิมพ์ใหญ่พิมพ์พระประธานก็อีกอย่างหนึ่งนะเขาเขาแยกไม่เหมือนกันนะ เหมือนพิมพ์เศียรโตหรือพิมพ์เศียรบาทนะที่เขาแยกออกมา นี่คือของช่างหลวงนะเพื่อนสมาชิกดูนะครับนี่ของช่างหลวงนะครับหลวงวิจิตรนฤมลดูฐานเขานะ ขอบล่างฟันหนูแล้วก็ดูรูปทรงเขาจะแตกต่างกันออกไปนะ องค์นี้นะครับ ส่วนองค์นี้ก็คือองค์หลวงสิทธิสิทธิการโยธาลักษณ์เห็นไหมครับ ให้ดูไปแล้วนะครั้งก่อนท่านรู้แล้วนะท่านแยกออกได้แล้วอันนี้คือองค์หลวง วิจารณ์เจรไนยเห็นไหมครับพิมพ์ใหญ่อกกระบอกนะ เส้นมาครับพิมพ์รูปทรงเขา ทั้งสามองค์เนี้ยพระโอละต่างกันนะรูปแบบต่างกันแล้วก็มาพิมพ์ชาวบ้านนะเพื่อนสมาชิกนะที่เพื่อนสมาชิกถามมา นี่คือพิมพ์ชาวบ้านนะครับ เห็นไหมครับ พิมพ์ชาวบ้านสังเกตขอบเขานะครับเนี่ยโออย่างองค์เนี้ยพิมพ์โบราณนั่นแหละครับยุคแรกๆอ่ะ เหล็กไหลไผ่ดำก็มีนะเพื่อนๆนี่เอา เราเอาแม่เหล็กมาดูดดูดติดนะครับพวก พิมพ์ชาวบ้านสมัยก่อนๆนะครับ เราเอา แม่เหล็กนะมาดูดดูดติดนะครับเนี่ย ดูดติดเลยนะครับเนี่ย เราดูอีกครั้งนะครับ ดูดติดเลยนะครับ เพราะว่าเป็น เป็นของที่แบบ สมัยนั้นอ่ะเอา เหล็กไหลไผ่ดำมาใส่นะหรือว่าแร่ เรียกว่าแร่ธาตุกายสิทธิ์นะ เพื่อนๆดูนะครับ ดูดติดนะครับเอาเอาแม่เหล็กมาดูดดูดติดในยุคแรกๆนะ เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูเห็นไหมครับ เราก็จะเห็นนี่แหละครับชาวบ้านที่ท่านถามนะเพื่อนสมาชิกถามมาเนี่ย รูปทรงเขาก็จะ ถ้าว่าไปแล้วก็ก็ไม่สวยนะ <laughs> ก็นั่นแหละครับถ้าเอาตามแบบคนที่ชอบมองความสวยงามนะแต่ดูด้านข้างนี้ได้เลยนะครับเนี่ย องค์นี้พ่อใหญ่มหาเคยลงแล้วนะ เป็นเหมือนลักษณะเป็นพิมพ์ใหญ่โยเขาเรียกว่าพิมพ์ใหญ่โยนะดูพระพักเนี่ยเป็นเมล็ดพริกไทยกลมเรียวนะ เนี่ยเกศเนี่ยตกท้องช้างเห็นไหมครับยุบลงไป นี่คือเป็น พิมพ์ชาวบ้านนะ ดู ด้านหลังนะครับนี่เป็นไงครับด้านหลัง เนี่ยรอยปูไต่ไหมครับ รอยปูไต่รอยนอนด้นขอบข้างเขาก็จะมนๆทื่อๆอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ เพื่อนสมาชิก ที่ท่านถามมานี่เอาเอามาให้ดูแล้วนะครับตามที่ท่านถามแล้วก็อีก นี่ครับ องค์นี้อีกหนึ่งองค์นะ นี่ก็เป็นพิมพ์ชาวบ้านนะ ดูว่าแม่เหล็กจะดูติดไหมครับองค์นี้นะ เราดูไปพร้อมกันนะครับเนี่ยอ่อนๆนะมาแล้วอ่อนๆนะเพื่อนๆเห็นไหมครับบางองค์ก็แรงบางองค์ก็อ่อนนะแต่ว่าสรุปแล้วเด็กเหล็กไหล ไผ่ดำมีนะเหล็กไหลเงินยวงนะแร่ธาตุกายสิทธิ์นะแล้วก็ เราก็เอาเอาแม่เหล็กนะ แม่เหล็กก็ก็เป็นแม่เหล็กที่สำหรับพิสูจน์โดยเฉพาะนะเพื่อนๆที่มีแรงสูงนะ เห็นไหมครับนี่ เพื่อนๆดูนะครับพระหลวงทั้งสามท่านหลวงศิษย์หลวงวิจิตรหลวงวิจารณ์เหล็กไหลก็ดูติดนะ ให้เพื่อนๆดู เส้นมาครับพิมพ์เห็นไหมครับ เนี่ยพิมพ์ใหญ่โยลงมาเหมือนกันบนนั้นเส้นเห็นไหมครับ ครูบาอาจารย์ท่านเรียกว่าพิมพ์ใหญ่โยนะเนี่ยเพื่อนๆดูนะครับ ส่วนองค์นี้แหละที่พระมหาว่าของท่านของท่านอาจารย์รังสรรค์ต่อสุวรรณท่านมีนะ พระมหาเนี่ย เหมือนของท่านเลยนะครับพิมพ์ทรงรูปแบบเนื้อหานี่เหมือนเหมือนของท่านเลยนะ เนี่ยรู้สึกแบบ โอ้แบบ ขนลุกขนพองนะเวลาดูทีไรของ ไม่ไม่ ไม่รู้ว่าตัวเองมีเหมือนของท่านก็แค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับ เราดูเส้นบังคับพิมพ์เห็นไหมครับเพื่อนๆนี่เห็นไหม เฉียงลงหมดเลยนะชาวบ้านคือไม่สวยรูปแบบไม่สวยนะที่เขาว่านะ เนี่ยดูเส้นของช่างหลวงไม่มีนะลักษณะอย่างเงี้ย <laughs> คือชาวบ้านถ้าตัดก็ตัดชิดเห็นไหมเพื่อนๆเนี่ยถ้าตัดก็ตัดชิดเลยนะ เนี่ยตัดชิดเลยนะ ตัดชิดเลย <laughs> ติดขอบเลยถ้าตัดก็ตัดอย่างเงี้ย ดูเนื้อเกินออกมาไหมเนื้อขอบบังคับพิมพ์เขาเนี่ย เนี่ยก็เริ่มต้นจากจุดเดียวกันเลยนะครับนี่เฉียงขึ้นไปเฉียงขึ้นไปเห็นไหมครับนี่ ดูดูเส้นเขานะครับนี่ เหมือนกันหมดเลยนะครับตัดชิด ตัดชิดแล้วก็ลงมาเห็นไหมครับ คือ คือถ้าว่าไปแล้วก็คือไม่สวยนั่นแหละ <laughs> ไม่สวยนะ คือถ้าคนเล่นพิมพ์พวกไม่เคยเจอก็บอกว่าผิดพิมพ์นะ แต่ถ้า อย่างพ่อใหญ่มหาขึ้นต้นเมื่อกี้ว่าอนุรักษ์นะ อนุน้อยภายหลังตามตามอนุรักษ์นะกลุ่มอนุรักษ์ก็จะมาลักษณะอย่างเงี้ย พ่อใหญ่มหาจึงสงวนสิทธิ์ว่าเออห้ามดราม่านะเวลาดู <laughs> ถ้าท่านดูศึกษาความรู้ก็เปรียบเทียบนะท่านอาจจะมีท่านอาจจะรู้ท่านอาจจะแยกแยะได้ดีกว่าพ่อใหญ่มหาก็ว่าไปนะ แต่ถ้าท่านถามมาก็ให้ดูอย่างนี้นะเนี่ยดูด้านข้างเห็นไหมครับ ซึ่งสององค์นี้พ่อใหญ่มหาเคยลงในในช่องแล้วก็ให้ดูเนื้อแบบนานๆเนื้อแบบเน้นๆกันแล้วนะแต่คราวนี้ก็อาจจะไม่ละเอียดก็จะให้ท่านดูเพียงแค่ว่าท่านถามว่าชาวบ้านเป็นยังไงเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยดูด้านหลังเขานะ ของท่านอาจารย์รังสรรค์ต่อสุวรรณด้านหลังก็จะลักษณะก็เป็นอย่างนี้นะ มีเม็ดมวลสารเม็ดพระธาตุรอยนอนด้นรอยปูไตไหมครับเพื่อนๆสังเกตรอยปูไตไหมครับเนี่ย เนี่ยคือเล็กๆบางๆเต็มมั่วไปหมดเลยนะเนี่ยแบบไม่เป็นไม่เป็นระเบียบนะครับนี่เห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหมถ้าดูอย่างนี้ดูเส้นเล็กๆเห็นไหมครับเนี่ยเส้นเล็กๆรอยปูไตนะรอยแตกถ้านี่ก็เหมือนกันเล็กๆรอยแตกรอยปูไตอ่ะ คือคือเขาก็จะไปธรรมชาตินะคือเขาไม่ได้เป็นระเบียบถ้าเป็นระเบียบก็ระวังนะ <laughs> คือตั้งใจทำหรือว่าตั้งใจเรียงเขาเป็นระเบียบนะแต่ของแท้เขาก็จะไปแบบ ไปแบบธรรมชาติของเขาอะนะ เพื่อนๆดูนะครับนี่คือด้านหน้านี่คือพิมพ์ชาวบ้านนี่ไหมครับ พิมพ์ชาวบ้านนะ แล้วก็จะให้เพื่อนๆได้ดูเนี่ย พอมาดูของสามช่างหลวงนะ เนี่ยสามช่างหลวงที่เพื่อนสมาชิกถามที่พ่อใหญ่มาให้ดูไปคลิปก่อนหน้านั้นนะนะ อันนี้พ่อใหญ่มาเอาองค์ใหม่มาให้ดูนะ คือ ถ้าเป็นของหลวงศิษย์เนี่ยพระพักเป็นผลมะตูมเห็นไหมครับ เนี่ย องค์นี้องค์แตกลายสังกโลกนะ ด้านหน้าแตกด้านหลังเขาจะไม่เป็นไรเลยเห็นไหมเพื่อนๆนี่ ของแท้เป็นอย่างนั้นนะเนี่ยดูด้านหลัง มหัศจรรย์ไหมด้านหน้าแตกนะ แต่ด้านหลังไม่แตกนะ เนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ยพระพักเป็นผลมะตูมเลยทีเดียวองค์นี้เป็นอีกพิมพ์หนึ่ง แม่พิมพ์หนึ่งนะที่ขอบชิดชิดเลยนะเนี่ย อันนี้องค์หลวงศิษย์อันนี้ช่างหลวงนะ ดูความงามสิครับงามไหมงามแบบช่างหลวงนะ เห็นไหมครับงามแบบฝีมือช่างหลวงก็ต้องเป็นอย่างนี้ พอมาดูหลวง เนี่ยหลวงวิจารณ์ หลวงวิจารณ์นี่โอ้โห หลากหลายหลากหลายแม่พิมพ์แต่ว่าแม่พิมพ์นี้ก็เอามาให้ดูอีกไงดูเส้นบังคับพิมพ์ก็ขึ้นตรงเลยนะ ตรงบ้างเฉียงบ้างเล็กน้อยก็มีนะเพื่อนๆนี่ อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่อกกระบอกนะ เนี่ยรูปทรงสันฐานเขางามแบบ งามแบบเก่าๆนะ งามแบบสวยกว่านี้ก็มีนะพ่อใหญ่มหามีแต่ว่า เดี๋ยว เพื่อนสมาชิกก็จะบอกว่าเออเป็น เป็นพระที่ไม่เคยเห็นไม่เคยรู้จักอีกนะแต่เอาความเก่านะเห็นไหม พระยุคปลายร้อยห้าสิบปีเพื่อนๆดูรอยปูไต่นะ พ่อใหญ่มหาตั้งใจจะองค์เก่าๆมาให้ดูเพราะว่ารอยปูไต่เห็นไหมที่เขาเรียก โอ้โหเลียนแบบโอ้โหรอยปูไต่ หนัก ลึกหนาคม วางเป็นระเบียบเนี่ยนี่พ่อใหญ่มหาก็มีนะ อันนั้นคือของเลียนแบบ มีทั้งของจริงของเลียนแบบพ่อใหญ่มหา อย่างนั้นเราไม่รู้ว่าของจริงคืออะไรเนี่ยเพื่อนๆดูรอดูรอยรอยรอยปูไต่เห็นไหมครับเนี่ย รอยปูไต่ ปริแยกเห็นไหมครับ ดูขอบข้างเห็นไหมดูก้อนมวลสารนี่ การโยไปของของมวลสารเวลาปาดนะเขาปาดจากด้านหน้าไปด้านหลังนะ ปาดไปอย่างเงี้ยก้อนมวลสารก็จะโยไปตาม ตามรูของการปาดเห็นไหมครับ อันนี้คือหลวง หลวงวิจารณ์ หลวง หลวงวิจิตรนฤมลนะอันนี้ก็แตกต่างกับองค์กรองค์กรหน้านี้เอาพิมพ์ พระประธานอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่ เพื่อนๆสังเกตดู สามช่างหลวงเขาจะไม่เหมือนกันนะ ดูดูรักแร้เขาเนี่ยเฉียงขึ้นอันหลวงวิจิตรเห็นไหมครับดูฐาน เนี่ยขอบล่างฟันหนูเห็นไหมครับนี่ องค์นี้กลายเป็นหินไปแล้วนะ กลายเป็นหินอ่อนไปแล้วองค์เนี้ย องค์นี้มีคนมาขอเปิดราคาพ่อใหญ่มหาแล้วแต่ว่ายังยังไม่ปล่อยเพราะมีองค์เดียวเอาไว้ศึกษานะ ดูรอยปูไต่สิครับเห็นไหมครับรอยปูไต่ ไม่ใหญ่ไม่หนาไม่คมไม่ชัด เหมือนตั้งใจทำอันนี้คือท่านเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ ถ้าเพื่อนๆจำไว้เลยนะถ้าหากว่ารอยปูไต่แบบ เลือนลางบางๆเล็กๆเป็นเส้นคือความเป็นธรรมชาติอะนะ เอาเอาเป็นว่าธรรมชาติท่านดูยังไงว่าเป็นธรรมชาติสุด เพื่อนสมาชิกมีความรู้เยอะ ถ้าเราไม่เข้าข้างตัวเองเนี่ย นะธรรมชาติเราจะรู้เลยว่าเป็นยังไงถูกต้องไหมครับเนี่ยเพื่อนๆดู สามช่างหลวงนะนี่นี่คือสามช่างหลวง เห็นไหมครับนี่สามช่างหลวงเป็นอย่างนี้นะครับ นี่สามช่างหลวง หลวงวิจารณ์ หลวงสิทธิการ หลวงวิจิตรนฤมลดูดูรักแร้ทั้ง เห็นไหมดูรักแร้ สามช่างไม่เหมือนกันนะครับดูพระอุระทั้งสามช่างก็ไม่เหมือนกันเห็นไหมครับ ดูพระพักตร์ทั้งสามช่างก็ไม่เหมือนกันนะ ไม่เหมือนกัน ดูมุม ดู ลักษณะดูเนื้อหาดูรูปแบบนะ ไม่เหมือนกันนะครับ ยิ่งถ้าเพื่อนๆเห็นในในตลาดนะ ในตลาดที่เราเห็นทั่วไปนะเราก็ให้ให้ควรระวังไว้นะครับ เพราะว่า ทุกอย่างนี้เกิดขึ้นไม่เหมือนกันนะครับ พ่อใหญ่มหาจะให้ดูอย่างองค์ ที่เพื่อนๆเห็นวันแรกนะครับ ที่พ่อใหญ่มหาได้เอาลงมาให้ดูในวันนั้นนะ เราก็สามารถแยกแยะได้นะครับ อย่างองค์นี้ใช่ไหมครับ เพื่อนๆเห็นสามองค์นี้องค์นี้เห็นไหมครับนี่ ที่เพื่อนเห็นในวันนั้นนะนะ สามองค์นี้ใช่ไหมครับนี่ แล้วก็ องค์นี้ใช่ไหมครับ เนี่ย ที่พ่อใหญ่มหาให้ดูวันนั้นนะครับ นี่ก็ แตกต่างกันนะ นี่คือลักษณะ ของหลวงวิจารณ์เห็นไหมครับ เส้นมะครับพิมพ์เขาขึ้นดูพระพักตร์ดูพระอุระเห็นไหมครับ แล้วก็ดู ของหลวงวิจิตรเห็นไหมครับดูดูหน้าอกเขาดูฐาน องค์หลวงศิษย์เขาเป็นไงบ้างพระพักตร์เห็นไหมครับเป็นผลมะตูมเลยทีเดียว ลักษณะอย่างเงี้ยถึงแม้ว่า พระยมหาตั้งใจจะให้ดูองค์ต่างกัน องค์ต่างกันออกไปเขาก็จะ ไม่เหมือนกันอยู่ดีนะแต่ว่ารูปแบบเนื้อหาก็จะมาในลักษณะที่คล้ายกัน เห็นไหมครับเนี่ยคล้ายกันเพื่อนดูเห็นไหมครับนี่ องค์นี้นะครับนี่ องค์นี้ ส่วนองค์นี้เราก็ดูเห็นไหมครับ พระอุระเขาเนี่ย ซุ้มระฆังเขาเนี่ย ความงามเห็นไหมครับ เป็นเป็นแบบนั้น แล้วก็พอมาดูช่างหลวงเป็นไงช่างหลวงเห็นไหมครับ ช่างหลวงก็จะ แตกต่างกันออกไปอีกเห็นไหมครับ อย่างเงี้ย สามช่างหลวงก็จะมี มีศิลปะแตกต่างกันออกไปดังที่พระยมหาบอกข้างต้นแล้วก็มาเจอของชาวบ้านอีกเห็นไหมครับเนี่ยเราดู นะ ถ้าใครมีเก่ากว่านี้ก็ดีนะเพื่อนๆสมาชิกเก่ากว่านี้ถ้าท่านมีนะ ส่วนมากยุคโบราณยุคชาวบ้านเนี่ยก็จะเป็น แบบของที่ หายากนะถ้าเราไม่มีบุญไม่มีโอกาสไม่มีวาสนาไม่มีความพร้อมด้านปัจจัยด้าน ความรู้ด้านบุญบารมีก็จะหาดูยากนะ ถ้าท่านมีก็ถือว่าท่านครบทั้งสามอย่างนี้หนึ่งมีเงินสองมีความรู้สามมีบารมี มีเงินไม่มีบารมีก็ไม่ได้มีเงินมีบารมีไม่มีความรู้ก็จับของแท้ไม่ได้นะ เพื่อนสมาชิกดูแล้ว เป็นไงบ้างครับ ถูกอกถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ